ครับช่องสายฮาสายมวนของ เจอุนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำ ปุ๋ย ยาฆ่าหญ้า <coughs> สารกำจัดวัชพืชใบแคบใบกว้างและวิธีการใส่นะครับ ในอ้อยนะครับมื้อนี้กับฮอร์โมนหรือว่าเป็นปุ๋ยยานะครับ ซึ่งยาที่ผมใส่เลือกใส่กับมีนี่นะครับผม ซึ่งใส่ของบริษัทบาก้านะครับบริษัทซาโก บริษัทคอลิเคมนะครับ นะครับก็ให้เบิ่งคร่าวๆ นะครับสำหรับยาฆ่าหญ้าที่เลือกใช้ก็จะมีกลุ่มอาร์มิทีน นะครับอาร์มิทีนคือ อาร์มิทีนคือยาฆ่าหญ้า ส่วนอาทาซีนในกลุ่มนี้จะเป็นยาคุมนะครับจะมีคุมเม็ดคุมผงนะครับหรือ อาทาซีนเก้าสิบนะครับพวกนี้จะเป็นยาคุม แล้วก็จะมีคุมแห้งหรือยาเหลืองนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะขายดีนะครับในชุดของ บี เค เมทานนะครับหรือว่ายาเหลืองเดียวนะครับอันนี้ สำหรับปีนี้ค่อนข้างจะนี่นะครับ เอ่อ นะครับเทคนิคง่ายๆนะครับในการปลูกอ้อยนะครับหลังจากที่ปลูกอ้อยไม่นะครับสำหรับปีนี้มันเอ่อมันแล้งนะครับ ก็คือหลังจากปลูกอ้อยไปแล้วให้น้ำไปแล้วนะครับหรือเขาปลูกอ้อยแล้วแล้วเขาให้น้ำหดน้ำแล้วแล้วนะครับ ให้เว้นระยะจากสิบวันไม่เกินสิบห้าวันนะครับ หลังจากให้น้ำฟังดีๆด้วยครับให้เข้าใจด้วยหลังจากให้น้ำแล้ว ไม่เกินสิบห้าวันนะครับให้เขาฉีดยานะครับค่อยฉีดยาคุ้มยาฆ่านะครับ ซึ่งยาที่ผมเลือกใส่ในปีนี้นะครับก็จะมีนะครับผมจะทดลองมีกลุ่มนี้นะครับ มีซาโล นะครับมีเวลเปเค นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็อยู่ที่ห้าร้อยกว่าบาทนะครับสามารถแบ่งครึ่งฉีดได้สองถังหรือน้ำสี่ร้อยลิตรนะครับ ที่ผมเลือกเลือกบวกนะครับผมจะบวก ตัวนี้นะครับ นะครับใช้ซาโล่ครึ่งกิโลกรัม บวกยาเหลืองห้าร้อยซีซีนะครับสำหรับยา อันนี้จะเป็นทั้งคุ้มทั้งข่านะครับตรงนี้นะครับจะเป็นทั้งคุ้มทั้งข่า ซึ่งผมร้องก็จะเป็นชุดแรกก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ชุดที่สองก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ในกลุ่มเวเบอร์เคบวก บี เค เมทานนะครับหรือเพนดิเมนาลินนะครับใส่ครึ่งกิโลกันนะครับผมทดลอง อ้อย เกือบยี่สิบไร่นี่ผมทดลองแต่ละไร่นี่ผมจะลองใส่ยาแต่ละชนิด ไล่ๆไปนะครับ แล้วก็ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เลือกใช้ก็คือใช้ในกลุ่มคุ้มค่านะครับผมก็คืออันนี้จะเป็นดาซาโฟ ก็คือถ้าหลังจากให้น้ำสิบห้ามือนะครับหญ้าจะบ่เอ่อไอ้อ้อยจะบ่ทันได้เกิดนะครับ ผมก็เลือกที่จะเล่นยาคุมยาฆ่านะครับแล้วก็บวกขาเคี้ยนะครับ คือหญ้ามันจะขึ้นใหม่ๆนะครับขึ้นใหม่ๆเขาเล่นยา ค่อนข้างที่จะหนักได้หรือว่าอันนี้ได้นะครับทั้งคุมทั้งฆ่าใบแคบใบกว้างนะครับหญ้ากำลังแตกใหม่ ก็พี่น้องกับเบิ้งแปลงได้เลยครับ ฉีดได้สองเดือนแล้วนะครับ สองเดือนกว่าๆนะครับ ก็เห็นแต่อ้อยนะครับ ยังไม่ได้ฉีดอีกนะครับ ตอนนี้ สูตรง่ายๆนะครับ สูตรง่ายๆก็คือ หลังจากให้น้ำนะครับ หลังจากอ้อยปลูกใหม่หลังจากให้น้ำสิบห้ามื้อเขาค่อยไปฉีดเด้อพี่น้องเด้อ ให้จะเป็นเพราะว่าจะเป็นกลุ่มของซาโลนะครับ ใช้แค่ครึ่งกิโลกรัมบวกยาเหลืองเหลืองปีนี้มันแห้งแล้งนะครับใส่ยาเหลืองครึ่งครึ่งลิตรนะครับ หรือจะเป็นนะครับ ปีนี้มันแล้งผมเลือกจะเป็นยาเหลืองมากกว่านะครับ เป็นเวลบเค นะครับ ครึ่งกิโลบวกกับ บี เค เมทานอีกครึ่งขวดนะครับ ค่อนข้างจะยู่ดีนะครับแล้วก็ยู่โดนนะครับ หรือว่าถ้าปล่อยให้มันแห้งนะครับ ปล่อยให้มันแห้งเอ่อสิบห้ามื้อนะครับ ผมก็จะเลือกเล่นในกลุ่มของชุดอ่า บี เค เมทานนะครับ ชุดนี้จะฉีดได้ถึงสี่ไร่นะครับ ไม่สี่ถึงห้าไร่นะครับ บวกอันนี้อีกหนึ่งแกลลอนนะครับ ก็คือมันจะทั้งคุ้มทั้งขาใบแคบใบกว้างนะครับ ในกลุ่มของ
อะไรอะ
บี เค ซี เน็ต นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นชุดนี้นะครับ เอ่อมันจะเป็นพันกว่าบาทกระตกสองประมาณสองพันนะครับก็ได้ประมาณสี่หาอะไรก็เฉลี่ยเอาที่ว่าคุ้มแห้งโดดๆเลยนะครับ หลังจากปล่อยที่ว่าสิบห้าวันนะครับก็ถือว่าอยู่ดีนะครับ <coughs> แล้วก็เขาก็บวกนะครับ บวกอีกตัวตัวหนึ่งก็คือในกลุ่มของ ทู โฟร์ ดี นะครับ ทู โฟร์ ดี นะครับ ก็จะมีกลุ่มนี้นะครับ ทู โฟร์ ดี หรือว่าใบกว้างนะครับ ก็จะมีมีไซทอนมิกอ่าไซทอน แล้วก็ ดี โฟร์ เอมีน แล้วก็ บี เค เอมีน นะครับ ในกลุ่มนี้เป็น ทู โฟร์ ดี ถ้าหยาบ่หลายนะครับ ก็ถือว่าเล่นพวกนี้บวกไปได้เลยนะครับ ฉีดทุกครั้งก็จะลืมใบกว้างนะครับ ฉีดทุกครั้งก็จะลืมใบกว้างให้มันนะครับ <coughs> เอาง่ายๆก็คือฉีดใช้สามตัวสี่ตัวนะครับ สูตรง่ายๆนะครับ ก็คืออย่าลืมว่าหลังจากให้น้ำสิบห้าวันค่อยฉีดนะครับ เล่นยาหนักวันใดก็บ่เป็นหยังเพราะว่าอ้อยเฮาบ่ทันได้เกิดนะครับ แต่หญ้ามันเริ่มเกิดใหม่ๆ มันเฮ็ดให้คุ้มอยู่โดนแล้วก็ตายดีนะครับ เดี๋ยวไปพุ่นละครับแปลนบิลินเลยงามแต่อ้อยบ่ซึ่งบ่ทันได้ฉีดยาบ่ทันได้อิหยังอีกนะครับ ก็ค่อนข้างจะนี่นะครับ ซึ่งปุ๋ย นะครับ ปุ๋ยตอนรองพื้นผมใช้สิบสองซีซีนะครับเจ็ดร้อยกว่าบาท อันนี้ถ้าจะเอามาออยนะครับ หรือเร่งให้มันเจริญเติบโตนะครับควรเล่นตัวหนาสูงนะครับ หรือเป็น
อันนี้ อันนี้ใส่ปุ๋ยหรือยังคะใส่
ยังไม่ใส่ครับ ฉีดฮอร์โมน
ใส่ ใส่ได้สี่ร่องแล้วนะคะ
อันนี้ก็คือฉีดฮอร์โมนไปรอบนึง
อันนี้ยังไม่ได้ใส่นะคะ
นะครับ ฮอร์โมนกับตกประมาณเจ็ดแปดร้อยบาทนะครับฮอร์โมน นะครับ
สายน้ำหยดใช้ของอะไรคะเฮีย
เอ่อสายน้ำหยดผมใส่ของปาก้านะครับหรือว่าของเฉียบนะครับ เอ่อผมเลือกใช้ เอ่อ ศูนย์จุดสอง มิลนะครับ ศูนย์จุดสอง มิลคูณสามสิบเซนระยะห่างสามสิบเซนนะครับหรือฟุตหนึ่ง นะครับของเฉียบ ก็ นะครับ เอากันมาเบิ่งความเหนียวของมันนี่ตัดมาให้เบิ่งนะครับก็ถือว่ารุ่นหนานะครับ นี่ครับดึงกระบอกค่อยขาด
กัดมันก็โดนเฮีย
น้อยอย่าให้กัดเถอะ
<laughs> กัดมัน <laughs>
นะครับ ให้เลือกเหรียญรุ่นหนานะครับ
เอาเอาตีนเหยียบเอาตีนเหยียบลองเบิ่ง
ดึงแบบนี้เลยครับ
เอาตีนเหยียบแล้วก็ดึงไอ้ เอฟ ซี เบิ่ง
เหยียบแบบใด
เอาตีนเหยียบไปแล้วก็ดึงขาดบ่
นะครับ
<laughs>
ถือว่าเหนียว เหนียวมากๆนะครับ ของบาก้านะครับตัวนี้เหนียว
เว้าเล่นๆแล้วก็เฮ็ดอีหลี
<laughs> ว่าไปทัวแต่ นะครับถือว่าให้เลือกเลนที่ยี่สิบนะครับ ศูนย์จุดสอง มิลนะครับคูณด้วยยี่สิบมิลหรือสามสิบมิลก็ได้นะครับ แต่ถ้าเปียกเลี้ยวก็ ศูนย์จุดสอง มิลคูณยี่สิบเซนนะครับ ถ้าทรงไก่นะครับก็ให้เลน
โอ้ย
ศูนย์จุดสอง มิลคูณสามสิบเซนนะครับเป็นของเฉียบนะครับของทางร้านบุญทรงการเกษตรนะครับ
นี่นะจ๊ะ มีปลายทางแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็มีปลายทางนะครับ
เอ่อ อันนี้กลุ่มยาในอ้อยนะคะ
นะครับสำหรับที่ว่าอ้อยปลูกไหมนะครับสำหรับ
เฮียฉีดอะไรที่เขียวๆอ่ะเฮีย ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยทางเนี้ยเขียว
นะครับส่วนปุ๋ยทางใบนะครับผมเลือกเลนตัวนี้นะครับ
อืม
ปุ๋ยทางใบนะครับ อ่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะเฮียที่เฮียใช้อ่ะ
อันนี้กลุ่มที่สองนะครับก็คือหลังจากที่เขาปล่อยน้ำหยดนะครับปล่อยน้ำหยดเข้าแปลงนะครับผมก็จะมาเสริมฮอร์โมนให้นะครับซึ่งเสริมไปรอบนึง นะครับกับเบิดเอ่ออยู่ที่ บ่ถึงพันบาทนะครับเบิดประมาณพันพันนี่แหละครับอ้อยสิบสองไร่ไร่ฉีดยาฉีดฮอร์โมน <laughs> ครับให้ฮอร์โมนครั้งแรกนะครับก็สิบสองไร่เบิดพันกว่าบาทก็ถือว่าจิบจิบนะครับ ซึ่งประหยัดต้นทุนได้อ้อยเฮาก็ยังเขียวนะครับแตกกอแตกดีเออปันตะไคร่เลยครับเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆนะครับเดี๋ยวจะพากัน แล้วก็หญ้าก็บ่ค่อยมีนะครับ
สิบสองไร่นะจ๊ะตรงนี้ โอ้ยเพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็สะออนหลายอ้อยจั่งใดมางามแท้
ก็คือเทคนิคง่ายๆนะครับเพื่อให้ที่ว่าถ้าเราเข้าใจปุ๋ยเข้าใจยานะครับมันจะทุกอย่างจะประหยัดต้นทุนได้ทุกอย่างนะครับ
เฮ็ดปีแรก นี่นะ
อ่าจะอย่าไปใจห้อนก็ดอกกระเดี้ยนะครับบางที นะครับมันจะให้ที่ไหนเขาเซฟต้นทุนได้นะครับแล้วก็อ้อยไม่ชะงักนะครับ ถ้าอ้อยขึ้นหลายๆบ่ฉีดอันนี้นะครับ บัดนี้หญ้าก็ขึ้นหลายบัดนี้ไปฉีดยาสุดท้ายก็อ้อยก็สุดนะครับ อ่าเฮ็ดให้อ้อยเกิดการชะงักโตได้นะครับ แต่เบิ่งอ้อยนะครับอ้อยผมนะครับสองเดือนนะครับผมให้ได้มาฉีดยาอีกหญ้าก็บ่มีนะครับ ถือว่าเอ่อเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องนำไปใช้นะครับเด้อ ถ้าสนใจก็ร้านบุญทรงเจริญการเกษตรนะครับเราจะแนะนำวิธีการใช้ด้วยนะครับ การใช้ปุ๋ยใช้ยานะครับ เมื่อ ตอนแรกก็ยาคุ้มยาขาไปแล้วนะครับสำหรับอ้อยที่ปลูกใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็นอ้อยตอนะครับอันนี้ก็ฮอร์โมนก็ได้แล้วเนาะครับก็จะมีปุ๋ยน้ำสูตร เจ็ดสิบแปดศูนย์นะครับบวกแมกนีเซียมเร่งแตกกอนะครับตัวนี้เป็นปุ๋ยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเร่งการเจริญเติบโตนะครับให้ใบลำต้นสมบูรณ์แข็งแรงนะครับตัวนี้จะเป็นแวนแนกนะครับแคลเซียม แคลเซียมโบรอน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช้ได้ทุกทุกพืชผักเลยนะคะตัวนี้
ครับชุดชุดปุ๋ยนี่ใส่ได้ทุกพืชผักนะครับอันนี้ก็จะเป็น ชุดเร่งรากนะครับเสริมฤทธิ์ยาหรือว่าฮิวมัสนะครับตัวเนี้ย เฮ็ดให้อุ้มน้ำอ้อยบ่เหี่ยวบ่เฉานะครับใช้ฉีดได้เลยนะครับผสมสำหรับแต่ถ้าเป็นตัวนี้จะฉีดสำหรับช่วงแรก สำหรับพริก
ข้าว
ข้าว
อ้อย
ข้าวโพดอ้อยหรือว่าจะเป็นมะเขืออย่างได้เบิดนะครับ แต่ตัวนี้ฉีดได้ตลอดนะครับสำหรับปุ๋ยนะครับ <coughs> นะครับวันนี้เขาจะมาเบิ่งยาฆ่าหญ้าสำหรับอ้อยตออ้อยนี่นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นใน ครับวันนี้ก็จะเป็นสำหรับอ้อยอ่าที่เจริญเติบโตแล้วนะครับหรือว่าอันนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มอามิทีนนะครับอามิทีนที่ว่าฉีดทับอ้อยได้อ้อยบอค่อยเหลืองค่อยเฉาบันไดนะครับ
อ้อยตอนี่คืออ้อยที่เขาตัดนะคะ ใช่ไหมเฮีย
ในกลุ่มอามิทีนก็ที่ผมขายอยู่ก็มีสามสี่บริษัทนะครับมีของบริษัทบาก้านะครับ บาก้า
เฮียลองใช้ทุกยี่ห้อเลยใช่ไหม
ครับผมจะใส่ผมจะใส่ทุกบริษัทใส่ทุกอันนี้ครับจะได้แนะนำเอ่อให้ถูกนะครับ มีบาก้าซาโกแล้วก็ของคอลิเคมนะครับที่เราขาย
ตายดีเหมือนกันไหมเฮีย
หลักๆก็ตายดีขึ้นกันนะครับ ถ้าหญ้าใหญ่แน่ก็เลือกใช้ที่ว่าหนึ่งกิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับเขาก็จะบวกยาคุม
หญ้านะคะหญ้า
แล้วก็บวกอาจจะเป็นไซทอนมิกนะครับหรือว่า ทู โฟร์ ดี นะครับ
อืมอันนี้ยาคุมใช่ไหม อ่ะบอกยาคุมด้วยเนาะ
นะครับ
อันนี้คุมผงเนาะ
ก็จะมีคุมเม็ดคุมผงคุมน้ำเราเลือกใส่นะครับ
นี่นะคะ
นะครับอามิทีนบวกอาราซินบวก ทู โฟร์ ดี นะครับหรือบวกไซทอนไซทอนมิกหรือกลุ่มของไตโคเพอร์นะครับที่ว่าเลือกใส่
อันนี้จะเป็นค่าใช่ไหมคะค่า
ครับอันนี้อามิทีนนะครับเป็นค่าในกลุ่มขาใส่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ
อ่า มีอาทาซีนนะ
อันนี้จะเป็นอาทาซีน
คุมนะคะ
นะครับคุม
คุม
แล้วก็จะมีตัวหนึ่งที่ว่าอ้อยบอ หญ้าบองามหลายนะครับถ้าย่านอ้อยสุดก็เล่นในคุ้มขาในตัวเดียวกัน
แล้วก็บวก ทู โฟร์ดี
นะครับ
ไปใช่ไหม
แล้วก็บวก ทู โฟร์ ดี ธรรมดา
ทูโฟร์ดี
หรือจะเล่นในกลุ่มนั่นก็ได้ครับกลุ่มของเอ่อ
นี่นะ
ซาโลกับเวเวอร์เคเอาไว้นั่นถ่ายตรงนั้นแหละ
นี่นะคะ
นะครับจะเป็นซาโลหรือเวเวอร์เคนั่นก็จะเป็นคุ้มค่าให้กันนะครับสำหรับที่ว่า หญ้าบ่แก่หลายนะครับอันนั้นก็จะคุ้มค่านะครับ
ตัวนี้ไม่ใช่เหรอเฮียที่เฮียใช้คุม
ตัวนี้ก็ใช้นะครับ
ใช้คุมไร่เนี้ย
แต่ตัวนี้ก็ดินถ้ามีดินมีความชื้นก็ถือว่าโอเคนะครับอยู่ดีนะครับสำหรับบิคาโน่นะครับ
นี่นะคะได้ห้าถังเลยนะคะขวดเล็กๆนะคะบีคาโน่เนาะ
ครับ
ตรงนี้นะคะที่ว่าใช้บีคาโน่คุมนะคะแปลงนี้เนาะ บวก
ใช่ครับ
ยาเหลืองด้วยใช่ไหมเฮีย
ครับมันก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่ว่านี่แต่ทุกครั้งถ้าอยากให้หญ้าตายดีก็ควรจะให้น้ำก่อนค่อยฉีดนะครับ ให้น้ำก่อนแล้วค่อยฉีดถ้าดินมีความชื้นยาก็จะสามารถซึมได้ลึกนะครับ
เฮียทำอ้อยปีแรกใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นปีแรกนะครับ
โอ้ยังงามขนาดนี้เลยเนาะ
มาทดลองปุ๋ยทดลองยานะครับ ก็คือหลักการน
ปุ๋ยยาอยู่ที่ร้านั่บุญส่งเจริญการเกษตรนะคะมีปลายทางด้วยนะคะฝาก
นแหละครับ
ฝากท่านผู้ชมด้วยนะจ๊ะถ้าใครปลูกอ้อยก็สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะเรามี บริการเก็บปลายทางแล้วนะจ๊ะ เฮียมีอะไรจะแนะนำท่านผู้ชมอีกไหม
อันนี้จะแล้วก็จะเป็นยาเก็บนะครับยาเก็บ ข่างแป้งนะครับ ในกลุ่มของกลูโฟซิเนตนะครับพวกนี้นะครับเก็บข่างเลาะข่างเลาะหยังนะครับหญ้าโค้งหญ้าค้าหญ้าใบแก้ง
ฉีดน้ำร่องนะจ๊ะ
ใบกว้างใบแคบนะครับ
ฉีดไล่ร่องนะคะเหมาะ
อ๋อขีดด้านคางนะครับขีดไอ้ ไล่รอบแปลงนะครับรอบแปลง
อ่า ร่องอ้อยนะคะไม่แนะนำไม่แนะนำให้พูดนะคะตัวนี้
อันนี้อันนี้อันนี้บนแนะนำให้ฉีดในอ้อยนะครับเอ่อมันจะออกฤทธิ์เผาไหม้ด้วยนะครับ ตัวนี้
ฉีด
นะครับในกลุ่มของกลูโฟซิเนตแอมโมเนียม
ฉีด ฉีดร่องได้แต่ไม่ไม่แนะนำให้ฉีดพ่นทับจ้า มีอะไรอีกไหมคะเฮีย
ก็นะครับ หรือถ้าสนใจก็สอบถามได้นะครับในกลุ่มยาแต่ละชนิดนะครับ แต่อันดับแรกที่ผมไม่ได้ฉีดเนี่ยคือควรจะ เว้นระยะห่างจากการให้น้ำแล้วเขาก็ค่อยมาไล่ฉีดเอานะครับมันค่อยก็บ่ได้ฉีดดุนะครับ ซึ่งถ้าอ้อยบ่ทันได้เกิดเขาเล่นยาหนักแน่ก็แต่ก็ถือว่าคุ้มนะครับ สองสาม เดือนแทบจะบ่เห็นหญ้าขึ้นเลยนะครับ ก็เหลือรอแต่ให้ปุ๋ยนะครับตอนเนี้ย
วันนั้นก็มาใส่อยู่นะคะแต่ว่าใส่ได้แค่สี่ร่องเองนะคะ
รอให้ปุ๋ย
เอาเฮียเอา
ก็ยัง
เอาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีก่อน
ครับตอนนี้ก็แนะนำไปแล้วนะครับเด้อก็เหลือแต่ใส่ปุ๋ย นะครับก็มาติดตามเรื่อยๆนะครับจากร้านบุญทรงเจริญการเกษตรนะครับเด้อ
จ้า
สนใจ โทรสอบถามได้นะครับหรือติดตามทางช่อง YouTube ของเราได้นะครับเด้อ หรือเดี๋ยวผมจะพายางไปเบื้องร่องอ้อยนะครับยางไปเบื้องว่าอันนี้มัน เป็นจังไงครับ หลังจากที่ฉีดยาไปสองเดือนแล้วนะครับ
อ่ะ นี่นะคะ
ครับ อันนี้ก็อ้อยนะครับ อ้อยสำหรับสองเดือนนะครับ ที่ว่าเบิ่งได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใช้ยาคุมยาฆ่านะครับ แล้วก็ฮอร์โมนนะครับ เบื้องจากเบื้องจากการแตกกอนะครับ จากการแตกกอที่เราใช้ปุ๋ยนะครับ ใช้ปุ๋ยทางใบ บวกกับแวแนกนะครับ แล้วก็การให้น้ำแล้วก็นี่นะครับ
อ้อยสามเดือนนะคะ
สองเดือนกว่าๆสามเดือน
สามเดือน สามเดือน
นะครับ มันก็จะแตกกอประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่า โอเค ถือว่าประทับใจอยู่ครับ ที่ว่านี่แล้วก็หญ้านะครับสำหรับที่เราใช้ไปแล้วในกลุ่มของ ดาซาโฟบวกบีคาโน เวเวอร์เคบวก บีเคเมทานหรือยาเหลืองคุมแห้งนะครับ แล้วก็ซาโลบวก เพนดินะครับเพนดิเมนาลินนะครับ ก็ถือว่าใส่ผมใส่ทุกแปลงทุกบริษัททุกยี่ห้อนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ที่ว่า ประสบผลสำเร็จนะครับ อาจจะใส่ยาบวกกันหลายอย่าง แต่ก็ถ้าอยู่ดีก็ถือว่าโอเคนะครับ
อ้อยงามมากเลยนะเฮีย
ก็
เข้ามาดูข้างในสวนนี่งามมากเลยนะคะ ท่านผู้ชม
แล้วก็วางน้ำหยดนะครับวางน้ำหยด ก็วางทุกแปลง
นี่นะคะ อ้อยสามเดือนนี่เขาสูงแบบ สูงมากเลยนะคะ ใกล้จะถึงเอวแล้วนะคะ แล้วก็ การแตกกอของเขาดีมากเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็ถ่ายรวมๆให้ดูเนาะ ถ้าสนใจก็ ติดตาอ่า
สนใจ
ติดตามมาทาง เอ่อ ทางเฟซทางไลน์ได้เลยนะคะ ทางช่องของเรานะคะ เข้าไปดูนะคะ เฟซไลน์อยู่ใน อยู่ใน เอ่อ อี พี ที่ให้มาแล้วค่ะ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามแล้วก็อุดหนุนสินค้าของเรานะคะ มีอะไรดีๆเดี๋ยวจะลง ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามอีกนะคะ เจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ